เตรียมระเบิดได้เลย ว้าว น่าพอใจอะไรขนาดนี้ ฉันรักของพวกนี้มาก โปรยลงมาเลย
โอ้ยสิ่งเดียวที่ฉันมีคือเจ้าตัวน้อยเนี้ยแล้วก็ยังน่าพอใจมากด้วย
เอาเฮ้ยเอานั้นมาหน่อย
หยุดนะโอ้ไม่
โอ๊ย เมื่อกี้มันอะไรนะไม่ดีเลยนะ ใครกัน
เธอเป็นคนทำค่ะโอ้ไม่ใช่ฉันแน่นอนค่ะคุณตำรวจโอ้
เธอ ต่างหากเรา คือ
ฉันฟังมามากพอแล้วไปเข้าคุกซะ
ไม่ไม่ไม่โอ้ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะฉันขอร้อง
เข้ามาเลย
โอ้ตายจริง
เฮ้ยตรงนี้
โอ้น่าขยะแขยง
ช่างเฮ้ยหนาวจะมาเลยจริงเหรอเนี่ยในนี้ก็โอเคแล้วค่ะเฮ้ยฉันพยายามแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นเตียงของฉัน ว้าวมันวิเศษมาก
สกปรกชะมัดเลยฉันไม่สามารถอยู่ในสถานที่แบบนี้แหวะไม่มีอะไรที่เจ้าใบเขียวเล็กๆน้อยๆนี่สามารถแก้ไขได้เหรอโอ๊ยค่อยดีขึ้นหน่อย
ว้าวห้องของเราสวยจังเลยฮ่า
ของเราเหรอไม่มันคือห้องฉัน อย่าข้ามเส้นนี้มาหรือทำอะไรเชียวชัดเจนไหมฮะเฮ้ย
อะไรอ่ะเหมือนมีกำแพงอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยโอ๊ย ใจร้ายจัง
เฮ้ยเงียบนะ มาพ่อมา
โอ้ยฉันกำลังหิวเลย ที่นั่นมีอาหารขายไหม
โอ้ให้ตายสิโอเคก็ได้
อร่อย กินให้อร่อยนะโอ้ไม่นะเอานี่ ขอบคุณอ่ะโอ้โอ้โอ้อีกแล้วเหรอเอามาให้ฉัน
นี่ครับคุณผู้หญิง
โอ้โอ้อาหารของฉันอะไรกันเนี่ย
นั่นฮอทดอกหรือเปล่าเนี่ยฉันช่างโชคดีจริงๆและตอนนี้เราก็กินได้เลยพร้อมหรือยังจะส้มเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านี่เนี่ยนี่เธอทรยศฉันเหรอ ต้องแบบนี้แหละ เอาละนะ ไม่ได้ผลฉันจะไม่มีวันได้กินแน่
ส่งของพวกนั้นมาให้ฉันเลยฉันต้องทำทุกอย่างในนี้สินะ เร็วเข้างอซะ น่าจะประมาณนี้แหละ ต้องการนี่ใช่ไหม
ฮะ เอาค่ะรออยู่เลย กำลังหั่นลงไปจริงๆอ่ะดูสิว้าวสวยอะไรอย่างนี้งองงรสชาติก็ดีเหมือนกัน
ฉันพึ่งของพวกนี้เพื่อช่วยชีวิตฉันไม่ได้โอ้แล้วฉันล่ะ
ฉันคิดว่าฉันมีอะไรอยู่นะ
อะไร
ใช่แล้วเฮ้รับนะ
ฮะ
โอ้เครื่องตัดเหรออ๋อใช่แล้วโอเคมาหั่นกันเถอะที่รักพร้อมไหมว้าว อัปเกรดทันตา โอ้ตอนนี้ก็ถึงตาของดีใครจะกินฮอทดอกเปล่าๆกันล่ะ
เป็นมื้อที่แหลมที่สุดเลยแต่ก็จบเร็วเกินไปอะแต่ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ของฉันเฮ้ยปาฏิหาริย์แห่งฮอทดอก
ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะนักโทษฉันเหลวฉันก็ต้องกินเหมือนกันนะรู้ไหม
เอ้ย
อ้าว
ทีนี้อะไรอีกล่ะเนี่ยฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง คุณต้องให้ของกินฉันเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมเอานั่นมาเลย
เอ้ยใจร้ายจัง
สุดท้ายก็พบกับของกินอร่อยๆร้อนๆอ๋อมันไม่ใช่ของจริงเหรอแล้วนี่ล่ะอะไรเนี่ย
มันดูดีมากเลย
ว้าว มันนุ่มมากว้าว
โอ้พีคสุดๆ
เฮ้ยฉันรู้เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยจู่ๆอะไรก็เริ่มดีขึ้นฉันมีงานที่ต้องทำแล้วขั้นต่อไปนั่นเหรอเอ้ยฟันฉันนี่ไงใกล้แล้วเสร็จแล้วนุ่มนิ่มสุดยอดฮะฮัจู เฮ้ยใครมีทิชชู่บ้างคะเฮ้ยน่ารังเกียจมากเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนฉันเอามันไปใช้เป็นประโยชน์ได้นี่ไงทีนี้ก็ลิปสติกถึงเวลาของเธอแล้ว เรียบร้อยดูสิ เฮ้ยฉันมีเบอร์เกอร์แล้ว
เอาอะไรกันโอ้ไม่นะฉันอยากได้เอาละส่งมันมาเลย
ไม่มีทาง
เฮ้ยโอเคก็ได้แลกกันแบบยุติธรรมนะ
ก็ว่างั้นแหละ
มันเป็นของปลอมนี่
โอ้ว้าว
เฮ้ยเบอร์เกอร์เหรอเหลือเชื่อเลยอ้าวเว้ย
โอ้ไม่นะโอ้ฟันของฉันต้องการความช่วยเหลือพร้อมสำหรับ ชาเลนจ์ หรือยัง ขั้นตอนแรกเติมร่องให้เต็ม ได้เวลากัดแล้วที่รักอ่ะ รู้สึกดีขึ้นแล้วดูดีมากด้วย
ฉันรู้สึกแย่จัง
อะไรกันเนี่ยกลิ่นอะไรน่ะเธอนั่นเองนะคุมกลิ่นให้ดีๆหน่อยสิ
โอเค ว้าวยาสีฟัน
น่าสนใจเฮ้ยหยุดนะเฮ้ยตอนนี้ฉันเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย ช่วยด้วย
สมบูรณ์แบบเล่นซ่อนหากันดีกว่านี่แหละความสนุกและฉันรู้ว่าต้องทำยังไงนะ มาดูนี่สิเพื่อนยาสีฟันตัวน้อยของฉันพร้อมไหมปล่อยออกมาให้หมดเลยที่รักถึงเวลาแปรงฟัน ขอยาสีฟันเพิ่ม เยี่ยวเจ้าหนูมันรู้สึกดี ดีขึ้นไหมฮะ
โอ้ฟันของเธอเป็นอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่นะโอ๊ยฉันเปียกหมดแล้ว แต่ก็จริงๆแล้วมันก็ดีฉันต้องการแบบเนี้ยดูรอยยิ้มฉันสิ
ก็คงดีแหละมั้ง
โอ้ยในนี้สว่างมาก สว่างเกินไป เฮ้ยปิดฝาเลยซะ
ฉันจะอัดคุณเอง
ช้าลงหน่อย
เราสิ
ฉันเล่นคนเดียวก็ได้
มา
กรรไกรค้อนกระดาษเฮ้ยช่างมันเถอะอย่าจะมันเลย
เข้ามาเลยมาเลย
ฉันจะอัดเธอ
ไม่ได้แอมฉันหรอก เห็นไหม
ไม่
คุณเหงื่อแตกไปหมดเลยอ่ะเอานี่อ่ะโอ้ย
ทิชชู่ห้องน้ำเหรอ ฮะแจ็คพอตตอนนี้ฉันก็เล่นด้วยได้แล้วนี่ไงเจ๋งสุดๆเลยดูการออกแบบที่น่าสนุกนี้สิแต่ฉันยังทำไม่เสร็จนะ มายกระดับขึ้นไปกันอีกขั้น ดูดีจังเหลือรายละเอียดอีกเพียงอย่างเดียวเธอยิ้มให้ฉันได้ไหมน่ารักใช่ไหมล่ะ เพื่อนแมวน้อยของฉันเธอคือเพื่อนซีคนใหม่ของฉันโอเค ฉันก็รักเธอ
เกือบจะได้แล้วเชียว yes ฉันชนะ
ไม่นะทำไมกัน
ก็แง่แหละ yes
คุณชนะเนี่ยนะ
โอ้
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย
อยากเจอเพื่อนใหม่ของฉันไหม
ไม่เอา
เฮ้ย
ไม่อยากเห็น
ทำไมเธอทำอย่างนี้
ทางสะดวกหรือยังเนี่ย ฉันจะได้กินขนมหน่อย เอาของมาได้ โอ้ สวยมากและทั้งหมดนี้ก็เป็นของฉันเริ่มด้วยแอปเปิลเปรี้ยวดีกว่าเอาอีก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 อุ้ยอร่อย
อี
ฉันทำอะไรกับขนมของฉัน ของว่างแสนล้ำค่าของฉัน
หยุดร้องไห้เลยนะ เรามาเข้ากันใหม่เด้อ เงินสดละ เฮ้ยดูนี่สิ รับนะ
เฮ้ย นั่นอะไรนะ่ะมันดูท่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวก่อนอมยิ้มของฉันไงชอบเข้าข้างฉันแล้วถือนี่ไว้ ขอบคุณโอ้ไม่นะมันพังแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะมันคือปาฏิหาริย์ของลูกอมเลย
อย่างน้อยฉันก็มีนี่ล่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนมีขนมอยู่ในนี้นี่นะโอ้ใช่ หวานจังโอ้ไม่จริงอะอมยิ้มฟรีเหรอเส้นผมเฮ้ยไม่เป็นไร เฮ้ยดีเหมือนใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันก็ทำได้เหมือนกันอะ ใครอยากได้อุปกรณ์ราคาแพงในเมื่อคุณมีสมองว้าวตอนนี้ก็มาปรับเปลี่ยนให้แบบของคุณทุกอย่างจะยิ่งดูสนุกขึ้นไปเวลามีใบหน้ามาดูนี่สิ โอเคได้ละ ทักทายเจ้าหน้าที่พิทักษ์อมยิ้มกัน ต้องการมือสักข้างไหมหรือเอาไปสองเลย เฮ้ยเลียได้เลยจ้า อร่อยมากเยี่ยมเลย ตัวฉันจะระเบิดแล้วอุ้ยมาเร็ว
ข้ามเส้นแล้วนะ
โอ้ที่นั่งนั่นเป็นของฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรของเธอฉันก็อยากนะ
โอ้เหรอข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
จะลองดูสินะฮะ
เธอจะเสียใจไหมล่ะนี่ไง
อ๋องั้นเหรอ หยุดเลยนะเธอนี่มันเหลือเชื่อจริงๆเลยเดี๋ยวก่อนมันเต็มเกินไปแล้วโอ้ไม่นะ
อ๋อ นี่ใช่สิ่งที่ฉันคิดหรือเปล่าอี ฉันต้องการความช่วยเหลือ ใช่มาเร็วๆสวัสดีซ่อมห้องน้ำซะอย่าลืมจุดนั้นนะ
จริงเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้รับเงินเยอะพอสำหรับเรื่องนี้เลยนี่มันท่าจะแย่แล้ว
โอเคไหม ใช่อย่าลืมจุดนั้นล่ะอยู่ดีๆเลยนะฮะ
โอ้ย ค่ะ ยังต้องเข้าอีกนะเนี่ยโอ้ย
โอ๊ยนานเป็นชาติเลยน่ารำคาญจริง
เฮ้ยอยากคุยกันหน่อยไหม
ใช่โอเคเพื่อนสีจริงเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ยเขาอะนะ
อยากรู้ความลับไหม ใช่ อู้
ตาย
เฮ้ยหวัดดี โอ้ดีนี่ไม่มีตรงไหนพลาดเลยสุดยอดโอเคเสร็จหมดแล้วค่ะ
เออ
เฮ้ยห้องน้ำเหรอทีนี้ฉันก็เข้าได้แล้วสิอะไรเนี่ย
เออ เออเออ
แค่ฝั่งแม่นั่นเนี่ยนะ ไม่นะ
โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยเธอกำลังร้องไห้เรื่องชักโครกเหรอ
ตลกตรงไหนไม่ทราบยะ
เฮ้ย
ฮะ นี่อะไรอ่ะโอ้ยฉันเหนื่อยจะตายเอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ย ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าฉันจะรวยแล้วเฮ้ยแจ็คพอต คุณเจ้าหน้าที่ให้ฉันออกไปให้ฉันออกไปนะเจ้านะ
ให้ฉันเหรอ ด้วยความยินดี
เข้ามาใกล้สิเข้ามาใกล้ๆอีกมานี่สิเด็กดีพวกนี้ให้คุณบ๊ายบาย
โอ้ขอให้เป็นวันที่ดีนะเดี๋ยวสิ
ลาก่อนนะจ๊ะ
กลับมานี่นะ ไม่
อะไรอ่ะฉันไม่ได้ผิดนะ เฮ้ยช่วยด้วย
ต้องโดนลงโทษซะบ้าง
ทำไมที่นี่มันสกปรกจังเลยเนี่ย แถมกลิ่นก็เหมือน ห้องน้ำอ่ะโอ้ยมีผิดหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเหมือนเห็นบางอย่างนะเนี่ยโอ้ตุ๊กตาเหรอใครทิ้งเอาไว้เนี่ยช่วยด้วย โอ้ไม่เป็นไรแล้วนะ เอ้ย
ดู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 
น้ำดำอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่ก็คงไม่มีทางเลือกแล้วนะกลั้นหายใจเอาไว้นะ ยูแหละ อย่างน้อยก็กำจัดคราบได้ ขอยืมผ้าหน่อยนะ
ลาลาลา
เฮ้ย
ลา
ได้ละขอบใจเดี๋ยวเช็ดให้นะ ฉันสะอาดขึ้นแล้ว อุ๊ยหยิ่ยมากเลยเอาคืนไปได้แล้วล่ะจ้า
ลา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  ฮะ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 เฮ้ยให้ตายสิเหมือนจะเป็นภูมิแพ้อีกแล้วสิไอ้สงสัยผมต้องไปหาชงชากินก่อนละใช่ใช่
ฉันไม่ได้ตาฝาดเนาะใช่ไหม <laughs> เฮ้ยตลกจังเลยอ่ะ เจริงสิเรายังจัดการผมเธอไม่เสร็จเลยอ่ะมันเละมาก ทำไมมันเป็นก้อนแบบนี้ ขอฉันคิดก่อนนะ มีอะไรแถวนี้ให้ใช้ได้บ้างฉันรู้แล้ว ตรงนั้นไง
ว้าวสุดยอดชอบสุดๆเลยล่ะ
เฮ้ยแล้วจะเอามาได้ยังไงนะ ฉันคิดแผนออกแล้ว เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วนะเยี่ยม ต้องเอาออกมาให้ยาวที่สุดเพราะว่าต้องส่งไปให้ถึงโต๊ะนั่นไงแจ๋ว ไปเอาแบตเตอเลี่ยนมาเลย มีโอกาสแค่ครั้งเดียว จับเป้าได้แล้วเริ่มโยนได้ อีกนิดเดียวอะ เอาใหม่นะ yes มาสิมาหาฉันตรงนี้ เฮ้ยมันได้ผลจริงๆด้วยอะ มาเล็มปลายผมออกให้หมดดีกว่าสะใจดีจังเลยสวยขึ้นเยอะเลยอะชอบหรือเปล่า ฉันว่าเธอสวยมากเลยนะแต่ว่าขอแต่งเพิ่มเติมอีกหน่อย ไม่ว่ายุคไหนถักเปียก็สวยเสมอใกล้เสร็จแล้ว เยี่ยมเลยแต่อยากได้สีอื่นด้วยอะ ย้อมผมในห้องขังเหรอใครๆก็ทำได้เลยโอเคปากกาน่าจะช่วยได้อะ <laughs> เธอชอบสีแดงไหม ทุย เหมือนตอนไปทำที่ร้านเลยแค่อยู่นิ่งๆก็พอแล้วโอเคไหม เออ ชอบหรือเปล่าอ่ะดูเหมือนกับสาวชาวร็อกอ่ะแล้วนี่ใช้แค่ปากกานะเนี่ยมีประโยชน์มากเลยอ่ะโอเค yes โอ้ตายตายตายเขากลับมาแล้ว
ก็ปกตินะ เช็คหมดแล้ว เฮ้ยหมึกหมดแล้วเหรอ เป็นไปได้ไงเนี่ยมันต้องมีเหลืออยู่บ้างสิอ่าฮะโอ้ นี่ว่าแล้วมันยังเหลือหมึกอยู่ถ้าไม่มีฉันที่นี่คงวุ่นเลยเสร็จแล้วล่ะ เก่งกาจที่สุด
ดูหน้าเขาสิ เออ
เช็คหนวดหน่อยดีกว่าเอา เกิดอะไรขึ้นที่ปากฉันเนี่ย เอาออกไป
เซอร์ไพรส์สุขสันต์วันเกิด
อ๋อ จำวันเกิดฉันได้ด้วยเหรอโอ้โหเซอร์ไพรส์ได้ถูกใจมากชอบโดนัทมากๆเลย อร่อย
โอ้ยนี่เขาจะกินคนเดียวหมดเลยเหรอเนี่ยโอ้เครื่องดื่มฉันต้องการแค่หลอดอะนะไม่มีอะไรเหลือเลยอะเนี่ยโอ้ย อะไรอะ ฉันอยากได้ชุดใหม่ ก็สมควรอะนะ แต่ถ้าเป็นลูกโป่งพวกนั้นล่ะ สีชมพูด้วย ยอดเลยฉันมีตัวช่วยอยู่พอดี ลงมือได้ ได้แล้ว
โอ้ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อร่อย
<laughs> Perfect พร้อมหรือยัง เหมือนจะใส่ได้พอดีเลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคือลูกโป่งอะ เยี่ยมเลยนั่นกลิ่นอะไรเนี่ย เอ้ย
โอ้อร่อยสุดๆเลยงอม
โอ้โหย มารยาทแย่แบบเหม็นมากเลยขอโทษทีนะ นี่อะไรเนี่ย เมคอัพฉันเลอะหมดแล้วจัดการเลยโอ้เดี๋ยวแก้ให้นะ
เอาอาหารไป กินซะนะ โชคดี
แบบไม่กินอ่ะเฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ยเฮ้ย ว้าวนี่อะไร เยี่ยมเลยแต่ใช้ทำอะไรได้บ้างขอคิดก่อนนะฮะ
โอ้ยมันเจ็บนะเนี่ยโอ้ยโอเค
เฮ้ยประหลาดคนจังเลยแล้วต้องทำยังไงกับมันเนี่ย
อ้าย
หนูเหรอ เฮ้ย เอามาใช้ประโยชน์ได้
โอ้ตายแล้วชีสหรือเปล่า อ๋อมีหนู ออกมาเลยนะ
ได้แล้วง่ายกว่าที่คิดไว้อีกเหมาะกับการเก็บแผ่นเลื่อมเลือบ จัดไปเลย สวยวิบวับแล้วเหมือนกับเป็นนางเงือกเลยอะ ฉันหวังว่าเธอจะชอบนะโอ้สวยมากๆเลยอะไรกันเนี่ย
อย่าทำร้ายกันเลยนะได้โปรด
โอ้ยเล่นใหญ่เพื่อ
โอ้ยกลัวหนูอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ขอบใจนะ
เก่งมากเก่งมากพอใจหรือยัง เราต้องกำจัดขนนะ มีอะไรใต้เนี่ยเฮ้ยแจ็คพอตเลย เก่าแค่ไหนแล้ววันนี้ อันนี้เปียกอะ มากำจัดขนกันเถอะ ไม่เจ็บหรอกนะฉันน่ะมืออาชีพนะโอ๊ยโอ๊ย
เบาๆหน่อยสิ
ว้าวขาเรียวเนียนขึ้นเยอะเลย อันนี้มันไม่น่าเคี้ยวได้นะ ทำให้ฉันได้ไอเดีย เอามาห่อใหม่ดีกว่า ชอบกินขนมนี่นะเชิญไปเลย
น่าสนใจ น่าสนใจมาก โอ้ได้เวลากินขนม
ฉันลุ้นเวอร์
รสชาติแปลกๆฮะสงสัยรสชาติใหม่มั้งช่างเถอะงามงามงาม
ชอบงั้นเหรอ บ้าน่ะ ช่างมันเถอะ เฮ้ย เป็นอะไรอะ เจ็บอะเจ็บมากๆเลย โอ้ยว่ายังไงนะ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย รอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง หนาวเหลือเกินนะเนี่ย ต้องมีรองเท้า แต่นั่นทำอะไรอยู่อะ
ฝีมือดีเหมือนกันนะ เสียดายที่ไม่ได้เอาไปหาเงินน่ะ
เอาของพวกนั้นมาใช้ได้นี่นะ ต้องอาศัยตัวช่วย
อ๋อนั่นใครน่ะ เดี๋ยวจะไปจัดการเอง
Perfect ได้โอกาสแล้วโอ้ยน่ารำคาญอะ นี่เธอช่วยฉันหน่อยนะ ไป หยิบมา เก่งมากเลย ได้ของครบแล้วล่ะ โอเค เรามีอะไรบ้างนะ เฮ้ย อี โอ้อันนี้แล้วก็นี่ด้วย ก่อนอื่นก็ต้องตัดหลอดก่อนนะ Perfect เอามาทำพื้น แล้วกาวล่ะ อยู่นี่ไงกำลังเหนียวพอดีเลยอะ ต้องกดให้มันอยู่ตัวนะ ดูรองเท้าคู่หน่อยนี่สิ พอดีเลย โอ้ว้าว มันสบายมากเลยอะแถมสวยงามด้วยนะ ก็แน่นอน โอ้เขามาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น การวาเลนไทน์ของฉันเปียกหมดแล้ว ฟิโอน่าที่รัก โอ้โห
สวัสดี ฉันมาหาลูกสาวนะ
ไม่ยอมหรอกเอ้ย
งั้นเอานี่ไปเธอจะทำให้เปลี่ยนใจ
อะไรเนี่ย ขอดูก่อนนะ โอ้โหโอ้โหว้าวเยี่ยมยอดเลยเป็นคนรวยแล้วเรา ออกไม่ได้เลย
เฮ้ย ในที่สุดโถ่ย เราอยากได้เจอกันอีก ขอบคุณนะคะพ่อ
โอ้ลูกรัก มีของเล่นให้ด้วย
โอเคเหรอ ตัวโปรดเลย เล่นกัน มาจุ๊บจุ๊บ
ไงเคน Skibidi bop bop yeah yeah Skibidi bop bop ว้าว Skibidi bop yeah yeah Skibidi bop
อ่าใช่ เฮ้ฮะ
Skibidi bop bop boom yeah
เคนพูดได้ นี่ ฉันขอซื้อต่อ
ฮะไม่เขาเป็นของผมเฮ้ย
ไม่เอานะ พวกคุณสองคนเอะอะจริงๆ พอได้แล้ว
โอ้ โห
ฮะ โอ้ฉันจะจับพวกคุณไม่นะ
โอ้
เป็นวันที่เหมาะกับคนรวยจริงๆ <laughs> ฮะ
ขอเซ็นเงินหน่อยครับ
เอา ฉันมีแต่เงินแต่เอ้าเกือบกินหมดไปแล้ว
ฮะ ของเหลือเหรอ ฮะดูแล้วทำไงดี <laughs> เอา เออ ฝันฉัน
โอ้โอ้ คุณไปเข้าห้องขังเดี๋ยวนี้
เธอทำครับ
เขาทำค่ะมากับฉัน
โอ้ ชีส
ชีส
ผมบริสุทธิ์นะ
ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้
ผมด้วย โอ้ไม่เหลวนี่ ฮะเธอโกรธทำไมน่ะ
โอ๊ย เจ็บจัง ฮะ อะไรเนี่ย
โอ้ฉันได้ของฟรีด้วย โอ้ สัตว์เลี้ยงเหรอ อ๋อน่ารักจังฉันจะดูแลแกเอง
ท้องฉัน โอ้ห้องน้ำ อย่างน้อยที่นี้ก็มีชักโครก โอ้ ไม่นะไม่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  ฉันทนดูอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เพิ่งเคยเห็นชักโครกสกปรกหรือไง
โอ้รู้แล้วเงียบๆฉันต้องการอุปกรณ์ทำความสะอาดเอาไปร้อยดอน
นี่ครับคุณแล้วก็น้ำยาทำความสะอาด
เอ้าขอบคุณ จะไม่มีชักโครกสกปรกสกปรกอีกฉันเห็นพ่อบ้านทำแบบนี้ในบ้านชนบท มันดูไม่ยากเลย ตอนนี้ได้เวลาลองครั้งแรกแล้วลุยเลย ฉันจะวางมันไว้ทางขวาของสิ่งสกปรกแล้วกดปุ่มนี้ แล้วตอนนี้มาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกันการทำความสะอาดไม่ได้วิเศษอะไร แต่รู้ไหมอะไรที่วิเศษกดน้ำไง bye bye สิ่งสกปรกง่ายกว่าที่คิดอีก ทีนี้มาเพิ่มความหรูหราเข้าไปกัน <sighs> นิ่มจัง โอ้ ฮะ
ฉันไม่ได้มองนะ
เฮ้อย่ามองสิ หยุดเลยห้ามมอง
อีกลิ่นเหม็นเวอร์โอ้ยโอ้ฉันเองก็ต้องเข้าด้วย นั่นชักโครกฉันเหรอ ไม่มีทางฉันไม่มีทางเลือกโทษนะเพื่อนฉันต้องขอบัลลังก์ของแกก่อนโอ้แต่มันเล็กเกินไป ไม่สนใจอะไรแล้ว ง่ายกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย เสร็จแล้วล่ะขอบใจนะเคนสกปรกชะมัดเลย
อาหารเย็นสำหรับจินเจอร์ ส่งมาให้จากแม่ของคุณ
หมูกับถั่วเหรอ เฮ้ให้นาย
ฉันเหรอ วันนี้ฉันโชคดีจัง <laughs>
หมูกับถั่วเนี่ยนะโอ้สั่งอาหารดีกว่า โอ้สั่งเบอร์เกอร์แล้วกัน
โอ้ ฉันไม่มีแม่ แต่ฉันมีแกนะ โอ้ย เออกุญแจเหรอ ฉันไม่เอาหรอก
มาแล้ว
อาหารที่สั่งครับ
ไม่ต้องทอนนะ เอ้าเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟราย มามา
ช้าก่อน ไม่เห็นป้ายเหรอห้ามกินเบอร์เกอร์ ฉันจะยึดมัน
แต่ ทำไงดี รู้แล้ว
ครับ โอ้เจ๋ง
ไปเร็ว เอ้าเขาจริงจังมากเลยแฮะ ว้าวสมบูรณ์แบบ
นะ อ๋อ อะไรนะ ขนมปังไม่เป็นไรหรอก เออกินไปเถอะ
เจ๋ง
ว้าว
ฉันอยากกินมันจนตัวสั่นแล้วเนี่ย น่าเสียดายที่ไม่ให้กินเบอร์เกอร์ แต่นี่แหละทดแทนกันได้ อ๋อ เยี่ยมเลย
สวรรค์เลยฮะ น่ากินจัง โอ้ฉันไปหาอาหารข้างนอกก็ได้
อ๋อพี่
<laughs> เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะ และนี่ด้วย
อ๋อ
ฮะทางออกเหรอ มันหมายถึงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ
น่าเบื่อมากเลย <sighs> ของีบสักหน่อยแล้วกัน หมอนแข็งจังเลย รู้แล้วว่าต้องทำไงมาเพิ่มความนุ่มกันเถอะดีนะเนี่ยที่มีเยอะ ไม่งั้นคืนนี้คงนอนไม่หลับแน่ๆน่าจะพอแล้วล่ะ ตอนนี้ก็หลับได้แล้ว <sighs> ราตรีสวัสดิ์
จริงเหรอเนี่ย นอนบ้านดีกว่าฉัน เตียงแข็งมากเลย ที่นอนบนถนนยังดีกว่านี้อีก เอ้ยฉันควรทำยังไงดี เฮ้ยฉันนอนแบบนี้ไม่ได้ โอ้ฉันใช้เจ้านี้ได้ ดูเหมือนว่าเขาจะมีปาร์ตี้กันนะ ถึงสิ เกือบจะถึงแล้วเฮ้ย ได้แล้ว โอ้ตอนนี้ฉันใช้มันทำอะไรได้เนี่ย โอ้ใส่มันเข้าไปในกระเป๋าแล้วทำเป็นเตียงเดี๋ยวนอนหลับฝันดีแน่ๆเข้าไปซะ ทีนี้ต้องดูดอากาศออก อู้ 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 ได้นอนสักที ดูนุ่มจัง นุ่มจริงๆด้วย
ฮะ เอาเสียงอะไรน่ะ เฮ้ ให้ตายสิฮะ โอ้เตียงลูกโป่งเหรอ <laughs> มาฝึก skill ปาลูกโป่งกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ยใครกันน่ะ โอ้ไม่นะ <laughs> โดนคืนไปซะ
10 เดือนผ่านไปแล้ว โอ้
ผ่านไป5 ปีแล้วใช่แล้วไม่สี่หก
ฮะเอาเถอะ จะอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ลุยกัน เจ้าหน้าที่
ว่าไง
ปล่อยฉันได้ไหม
$500เหรอติดสินบนนี้
ฮะ เอาเถอะ แผน B ไม่มีอะไรต้านทานลิปกลอสว่าวๆได้เขาต้องทนไม่ไหวแน่ๆ เสรีภาพฉันมาแล้ว เอาคุณตำรวจมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
มีบางอย่างแปลกไปแฮะ
ฉันรู้สึกอึดอัดจังเลย ปล่อยฉันออกไปได้ไหม
โอ้ไม่ฉันแต่งงานกับสาวสวยคนนี้แล้วเธอสวยใช่ไหมล่ะ
เอา มันไม่ได้ผลทีนี้ต้องทำไงเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรหรอ โอ้ฉันพาพวกเราออกไปได้ ฉันจะขุดหลุมให้เราออกไปทางนั้น5 ชั่วโมงต่อมา ฉันทำไม่ไหวแล้ว ฉันทำได้เข้าไปได้ไหมนะมีแค่ทางเดียวที่จะรู้ โอ้ฉันอยู่ในห้องน้ำโอ้โอ
โอ้้ยมันจะออกมาแล้วมีอะไรในเบอร์เกอร์นี้โอ้โห
เดี๋ยว อี โคตรแย่เลย
<laughs> เลือกทางที่มันอีน้อยกว่านี้ดีกว่านะ
ฮ่าฮ่างั้นเธอก็คิดสิ ฉันน่าจะพลาดบางอย่างไป เออไม่เอาแบบนั้นเดี๋ยวสิคิดสิ อ่าฮะรู้แล้ว ฉันมีกุญแจนี่นะ เฮ้ยฉันคิดได้เร็วกว่าเธออีก
ฮะจริงดินายมีจริงๆหรอ
ใช่ ส่วนเธอไม่ ไปกัน
อุ๊ย
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
เงียบหน่อย
อ๋อฮะเฮ้ย
มาเร็วทางนั้น
รีบไปเร็ว
เจอแล้วอ๋ออยู่ไหนเนี่ย
เอ้าเขาอยู่นี่
โอ้ เจ๋งเลย
สวัสดีคุณตำรวจ
ดูหุ่นหน้าจังแฮะ เนอะ แต่ก็ไม่เหมือนอ่ะ
เอา
โอ้
มานี่
โอ้
ฮะ